และวันนี้ค่ะ 26 มีนาคมนะคะ มี 2 เรื่องที่ต้องจับตามอง เรื่องแรกก็คือว่าจะมีการเปิดตัวเลขเจรจาการค้าการลงทุนเสริมความแข็งแกร่งนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะคะ ซึ่งทางเมื่อวันนี้เนี่ยนะคะในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 28 สมัยประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาตามมาตรา 153 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย ขออภัยค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ระบุถึงเรื่องของการลงทุน ซึ่งในวันนี้ค่ะวันที่ 26 มีนาคมเวลาประมาณ 11:30 น.ประธานผู้แทนการค้าไทยและเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI เนี่ยจะมีการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านนายกบอกว่าทางทีมงานเนี่ยได้ทำการติดต่อกับบริษัทข้ามชาติหลายบริษัทให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแต่ต้องชี้แจงว่าการลงทุนเนี่ยเป็นแสนล้านหรือล้านล้านนั้นใช้เวลามากกว่า 7 เดือนที่ผ่านมาในการตกลง แต่มั่นใจว่าทางประธานผู้แทนการค้าไทยกับทีมงานของเลขาธิการ BOI เนี่ยจะมีการแถลงรายละเอียดในวันนี้ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบนะคะถึงความก้าวหน้าของการเดินทางไปต่างประเทศนำนักลงทุนมายกระดับอุตสาหกรรมไทยที่เป็นอุตสาหกรรม low profit ให้เป็น high profit ค่ะทำให้รายได้ระยะยาวของประชาชนนั้นถูกยกระดับขึ้นมาเดี๋ยววันนี้นะคะ
ค่ะ
11:30 น.เดี๋ยวเรารอรับฟังกันนะคะว่าจะมีการแถลงการอย่างไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวรอค่ะ
ค่ะ